ตำแหน่งตัวโน้ตในลิ่มคีย์บอร์ดนะครับ เสียงแรกเลยนะครับคือเสียงโดนะครับภาษาอังกฤษคือตัว C เราจะใช้นิ้วโป้งในการกดนะครับตัวต่อมาเสียงเร ภาษาอังกฤษคือตัว D นะครับจะใช้นิ้วชี้ในการกดครับผม ต่อมานะครับคือโน้ตตัวมีนะครับ จะใช้นิ้วกลางในการกดภาษาอังกฤษคือตัว E ครับ ส่วนต่อไปโน้ตเสียงฟานะครับจะใช้นิ้วโป้งในการกดนะครับภาษาอังกฤษคือตัว F นะครับ ต่อไปเสียงโซนะครับจะใช้นิ้วชี้ในการกดนะครับผมภาษาอังกฤษจะเป็นตัว G นั่นเอง ต่อมานะครับคือโน้ตตัวลานะครับจะใช้นิ้วกลางในการกดนะครับภาษาอังกฤษคือตัว A นั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับโน้ตตัว T นะครับจะใช้นิ้วนางในการกดนะครับผมภาษาอังกฤษจะใช้ตัว B นะครับแทนเสียงตัว T กันแล้วกันนะครับ ตำแหน่งตัวโน้ตนะครับตามนี้เลยนะครับโดเรมีฟาโซลาทีโดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมีเจ็ดเสียงด้วยกันครับผม ชื่อของตัวโน้ตนะครับข้างบนสุดเลยจะเป็นโน้ตตัวกลมถัดมา คือโน้ตตัวขาว ลงมาจะเป็นโน้ตตัวดำส่วนค่าของตัวโน้ตนะครับตัวกลมจะมีค่ามากที่สุดนั่นคือสี่จังหวะนั่นเอง ต่อมานะครับโน้ตตัวขาวมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนะครับคือสองจังหวะ ส่วนต่อไปนะครับโน้ตตัวดำมีค่าครึ่งของโน้ตตัวขาวคือหนึ่งจังหวะนั่นเองนะครับผม